จะรู้ได้ยังไงว่าเพลงนี้ความเร็ว metronome อยู่ที่เท่าไหร่ และมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เราสามารถรู้ความเร็วเพลงนั้นได้ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิคให้ครับ สวัสดีครับผม Nut ChordTabs นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำเทคนิคในการหาว่าเพลงนี้มีความเร็ว metronome อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอาง่ายๆคือหาความเร็วของเพลง หา tempo ของเพลงนั่นเอง ซึ่งเป็นเทคนิคที่สามารถทำได้ทุกคนนะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ สามารถทำกันได้ทุกคนนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปหาความเร็วของเพลงเนี่ย เราต้องมีทักษะอย่างหนึ่งก่อนก็คือการจับจังหวะกับเพลงนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักดนตรีเนี่ยก็สามารถจับจังหวะเพลงได้นะครับ สังเกตได้จาก ตอนที่เราไป นั่งฟังดนตรีสดหรือว่าฟังเพลงหรือไปดูคอนเสิร์ตเราจะสามารถตบมือตามเพลงได้ใช่ไหมครับ เราสามารถตบเท้าไปตามจังหวะเพลงได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักดนตรีเนี่ยก็สามารถตบเท้าตบมือตามจังหวะเพลงได้กันทั้งนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะทำได้หมดนะฮะ อันนั้นคือทักษะในการจับจังหวะเพลง ซึ่งเราสามารถทำกันได้เกือบทุกคนอยู่แล้วนะครับ เช่นสมมุติว่า ผมเปิดเพลงเนี้ยนะครับ เราสามารถตบมือตามเพลง แบบเนี้ยอ่าเราสามารถตบมือไปตามเพลงแบบนี้ได้เนี่ยก็คือเราสามารถจับจังหวะกับเพลงได้นะครับ ถ้าเราทำได้นะครับ การหาความเร็วของเพลงนี่จะเป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะครับ โอเค ก็ถ้าสมมุติใครทำไม่ได้ไม่สามารถตบมือตามจังหวะเพลงได้ ผมก็แนะนำว่าอาจจะฝึกร้องเพลง ฝึกคาราโอเกะ ฝึก เปิด metronome แล้วลองตบมือไปตามจังหวะกับ metronome เพื่อให้เรา ชินกับการจับจังหวะการเข้าจังหวะก่อนก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ สมมุติว่าเราสามารถตบมือตามเพลงกันได้ทุกคนแล้วนะครับ ผมแนะนำอยากให้โหลดแอป metronome นะครับ แอป metronome บนมือถือก็ได้นะครับ หรือถ้าใครมี metronome อยู่แล้วก็ก็ใช้ได้นะครับ แอปที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นแอป Pro Metronome นะครับ Pro Metronome จริงๆอ่ะโหลดแอปไหนก็ได้นะครับ metronome มันส่วนใหญ่มันเอาอันที่มันมีเขียนว่า tap นะครับ tap ตรงข้างล่างตรงเนี้ยนะครับ tap ตรงนี้คือ tap tempo นะฮะ tap tempo เนี่ยเอาไว้สำหรับหาความเร็วนะครับ หรือว่ากดความเร็วตามที่เราต้องการ นะครับ สมมุติ ผมอยากจะหาความเร็วเพลงเมื่อกี้ ผมก็จะเปิดเพลงนะครับ ผมก็จะเปิดเพลง แล้วผมก็จะ tap tempo นะครับ เหมือนเหมือนเราตบมือครับ tap tap tempo ลงไปแทนการตบมือนะฮะ สมมุติผมเปิดเพลง อ่า ผมก็จะตบมือตามนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้การตรงเนี้ย tap tempo ไปครับ อ่า สมมุตินะฮะ อ่า tap tempo อ่าเราก็จะได้ความเร็วประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราสามารถ กำหนดได้ว่าเพลงนี้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยประมาณ แปดสิบ นะครับมันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ว่ามันจะได้ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่าเพลงเมื่อกี้ก็จะความเร็วประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงแล้วลองจะจะลองเปิดเมโทรนอมดูตามดูว่าใกล้เคียงไหม เห็นไหมฮะใกล้เคียงเลยเหมือนแทบจะตรงกันเลยนะครับเนี่ยเป็นอันนี้เป็นความเร็ว แปดสิบ นะครับ แปดสิบเอ็ด นะฮะจริงๆอาจจะ แปดสิบ ก็ได้นะครับในเพลงมันอาจจะแบบคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่ว่าเราสามารถ ให้มันใกล้เคียงได้นะครับโดยการใช้ tap ตรงนี้ลงไปอ่ะอีกสักเพลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเป็น backing track แทน อ่ะอันดับแรกลองตบมือตามก่อนก็ได้ครับ เนี่ยให้ตรงจังหวะก่อน ถ้าตบไม่ตรงนี่หมดสิทธิ์เลยนะฮะตบให้ตรงก่อน อ่าผมก็จะใช้การตบมือเนี่ยเอาไปจิ้มตัวคำว่า tap แทน tap ก็คือ tap tempo นะฮะ นะฮะ ให้มันตรงกับที่ตอนที่เราตบมือครับ อ่าโอเคนะครับเพลงก็จะความเร็ว เพลงเมื่อกี้ก็จะประมาณหกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดเดี๋ยวลองดูว่าตรงไหมอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อย อ่า เห็นไหมอ่าตรงเลยนะครับนี่แหละใช้ใช้การกด tap tempo นะครับจากในแอปนะฮะในแอปตรงเนี้ยคำว่า tap tempo ครับตรงเนี้ยนะครับกดตามจังหวะที่เราที่เราจับได้แค่นี้เองเราก็มันก็จะมีให้ดูแล้วว่าความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับประมาณนี้ นะฮะ ก็นี่เป็นทริคง่ายๆเลยที่เราสามารถทำได้ทุกคนนะครับแล้วก็ ทำได้ทุกเพลงนะครับเพลงไหนมาก็ลองเปิดแล้วก็ลอง tap tempo ดูก็จะทำให้เรารู้ว่าเพลงเนี้ย มันอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่แล้วอาจจะพอเราได้ความเร็วจาก จากเพลงปุ๊บเราอาจจะเปิด metronome แล้วก็ซ้อมซ้อม กีตาร์ก็ได้นะครับแทนการเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอามาฝากเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ